จ้า ปิวมาเก็บเอาอันนี้นะคะ ต้นสะระแหน่ค่ะทุกคน มาเก็บเอาสะระแหน่ จะเอาไปทำอันนี้ลาบหมูค่ะ บรรยากาศมื้อนี้บ่ให้เลย หนาวเย็นขนาดเลยมื้อนี้ค่ะทุกคน ฝนตก ฝนตก อากาศเย็น อากาศจะแปรเปลี่ยนแปรปรวนแล้วบัดเนี้ย <laughs> เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กลิ่นเฮาก็หนาวคักแล้วนี่ นี่ผักสะระแหน่ ต้นสะระแหน่ค่ะ เก็บเอาโหระพานิดหน่อยค่ะทุกคน ต้นโหระพา ปลงนำบ่ทันแล้วนี่ ยอดนิดเดียวเอง หอม ยอดนิดเดียวเองนะคะทุกคน ไปกินกับลาบหมู อันใดอีก นี่เอากำเดียวพอจ้ะ พอได้กลิ่นหอมโหระพา กินกับลาบ นี่ค่ะ เก็บเอาลูกโดด <laughs> มาเก็บเอาลูกโดด ลูกโดด บักพริกจักหน่อยว่ะ กำลังสุกแดงเลยค่ะ จักหน่อย นี่ค่ะ อยู่ตู้เย็นยังหลายอยู่ บักพริก ได้แค่นี้ค่ะทุกคน เอาหยังอีกบ่ เก็บเอาหยังอีกบ่ค่ะนี่ มีแค่นี้ค่ะ เริ่มหนาวแล้ว ต้นหอมผักชีก็หมดแล้ว เบิ่งค่ะ ประมาณนี้ เฮ้ย หนาวหนาว ฟ้าวไปข้างนอกก่อน จ้าทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศข้างนอกจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน หนาวหนาวหนาว นี่ค่ะ เนื้อหมูปิวจ้า ปิวเอาใส่ hot air fryer แล้วนี่ เอามาหั่นค่ะทุกคน สิเอาไปลาบ นี่ค่ะ ปิวใส่เนื้อหมูที่อบมาแล้ว ใส่ลงไปในหม้อเลย เติมน้ำนิดหน่อยค่ะทุกคน ใส่เครื่องปรุงที่หั่นไว้นี่ค่ะ ผักที่หั่นไว้ กระเทียม พริกไทย หัวหอม ปรุงรสตามใจชอบค่ะทุกคน พริกนี่ก็เผ็ดด้วยนะ ข้าวคั่ว นี่คนให้เข้ากันเลยนะ นี่ผักที่หั่นเทลงไปเลย นี่สุกแล้วค่ะ เทลงไปในจานเลยบัดเนี่ย เทลงไปในจานเสิร์ฟเลย ชุบ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ลาบหมูปิวเนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ค่ะทุกคน มา มากินข้าวพร้อมกันกับปิวบัดเนี่ย บ่มีข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆ แล้วบัดเนี่ย นี่ค่ะ ลาบหมู กับผักกินกับประมาณนี้ นี่กินคนเดียวข้าวแลงเด้อมื้อเนี่ย มา มาจ้าพี่น้องมากินพร้อมกันกับปิว ผักเก็บมาจากสวนนี่ค่ะ ลาบหมู ลาบหมูน้ำตกเด้ นี่จ้า มา มากินพร้อมกันกับปิวค่ะทุกคน มาเนี่ย ชิมจักคำก่อนค่ะทุกคน โอ้ มันจะมืดแน่ ยามมืดแลง สุดยอดเลย แซ่บแซ่บค่ะ